สวัสดีครับพบกับ เอฟ ซี Mobile อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวโมซาลาห์นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับ ร่างนี้อยู่ที่ โอ วี อาร์ เก้าสิบเจ็ด นะครับ เป็นร่างท็อปสุดของโมซาลาห์แล้วนี่ครับ หลังจากที่ ตีบทเป็นเม็ดแดงแล้วก็เทรนไป ยี่สิบห้า นะครับ speed ของโมซาลาห์รู้สึกว่าจะสูงมากๆเลยครับ speed ต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ครับ speed ปลายอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ครับ ในเรื่องของความคล่องแคล่วว่องไวก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยนะ สูงมากครับผม ในเรื่องของทำประตูก็ถือว่าสูงเช่นกันนี่ครับ ความแข็งแรงก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม ครับ ก็ประมาณนี้ครับ คุณสมบัติเดิมนะครับ เห็นแก่ตัวยิงปั่นโค้ง ยิงประตูจากที่ไกลเลี้ยงเร็ว ยิงไซก้อยครับผม อ่ะ จะเป็นไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนี่ครับ
สำหรับน้องๆคนไหนที่เป็นสมาชิกต่อจากนี้ไปนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็ชอบในเรื่องของการเก็งกำไรนะครับผม ซึ่งโดยปกติพี่จะมีคลิปเก็งกำไรดีๆให้ทุกๆสัปดาห์นะครับ ในส่วนของน้องชายที่น่ารักนะครับ แต่ต่อจากนี้ไปครับ จะมีสมาชิกแค่ระดับเดียวนะครับ ซึ่งก็ลดลงมาให้อยู่ที่เดือนละ ห้าสิบ บาทนะครับผม ซึ่งหลายๆคนนะครับ เก็งกำไรได้ดีมากๆเลยนะครับ บางคนแบบเป็นร้อยล้านนะครับ เนาะก็มีคลิปให้ทุกสัปดาห์นะครับ รับรองว่าไม่หลงป่าแน่นอนในเรื่องของการหาเงินหากำไรนะครับ เพื่อที่เราจะเอามาทำทีมของเราให้มันเติบโตยิ่งๆขึ้นไปนะครับผม แค่สมัครสมาชิกครับ ก็ได้สิทธิพิเศษแล้วนะครับ เจอกันครับผม
Welcome on what is a fine day for football. I'm delighted to be able to report.
โอเคครับ อ่ะ เกมแรก
I'm Derek Ray, and I'm joined for expert analysis by Stuart Robson.
ของเรานะครับผม
And with kick-off just moments away, we really should be in for a magnificent occasion.
ให้ สังเกตที่โมซา ลาห์ดีๆครับผม นะ วันนี้ได้เฉิดฉายแน่นอน เพราะว่าปกติก็ขึ้น ทางขวาอยู่แล้วนี่ครับ
It's Real Madrid versus Nottingham Forest.
Well, Derek, when looking forward to this game, you can't help but notice there are some great matchups all over the pitch, particularly in those central areas.
ไป ลุยเอา ว่าเราเขี่ย
Whichever team wins more of those battles will win the game.
Pirlo. And on to Zambrotta. Ronaldo on the ball. Javier Zanetti. A really top-notch piece of defending. Well, the keeper had to intervene, under a bit of pressure there.
ไปครับ ถึงไหมเนี่ย ไม่มีปลาบอลไกลซะด้วย
Salah. Ronaldo. Can they create something from here?
ลองเปิดดูฮะ
And a good take under duress there.
ไม่ถึงฮะ จังหวะเปิดมันไม่ได้
Alonso. Ronaldo.
ลองฝืนดู
Andrea Pirlo. Now with Jairzinho.
A reminder, tickets for the next game are available for sale after today's game.
Mo Salah. Gullit.
Bellingham. Ronaldo on the ball.
ไปครับโมซาลาห์ลูกนี้ อืม เกือบ ถึง
And he read it well defensively. Jairzinho. Gullit has it. Ronaldinho. Now with Alonso. Pirlo. Well, they're eyeing that final pass, you just feel. But then the commentator's curse comes into play.
อืม ไม่ผ่านเฉยเลย
Alonso. Gullit has it. And on to Jairzinho. Pirlo. Back with Jairzinho. Jairzinho.
สี่สามละไปทำไหมเนี่ย
Ronaldo on the ball.
อื
The first half here.
ม ไม่ ทันนะครับ
So back underway here into the second half. Bellingham. Well, he's certainly not alone. Salah.
นี่ครับผม มาเลยครับผม ลูกแรกครับผม ควารัสเคเดียครับ
That will do nicely.
ตรงนี้โมซาร่าเปิดมาครับผม เราดูมาอีกทีนะฮะนี่ครับ
Well, here we can see again just how well Salah did to get the cross into such a good area, but the finish is far too easy.
ลูกนี้โมซาร่า เข้ามาครับ เปิดด้วยขาขวาครับผมเข้าหัวควา รัสเคเดียพอดีฮะ
But really poor defending.
So Real restart the game. Disappointed to have conceded. Can they find an equaliser? Rodri. Gullit. Now Mo Salah.
ไปฮะ โมซาร่าลูกนี้
Difficult to stop him. Gullit.
อือหือ ชนกันนิดนึง
And Real come away with it. Edwin van der Sar. Good work from Nottingham Forest to win it back. Oh, stylish ball. What can they do now?
เออได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห มี ลูกดื้อเยอะอยู่นะนี่โมซาร่าลูกนี้
Now, options are plenty. Rodri. Gullit has it.
โอ้ล้ำหน้าก่อน
Offside. What's the keeper doing here? Oh, could be.
เรียบร้อยครับผมลูกนี้
Oh, a goal!
จ่ายผิดชีวิตเปลี่ยน
They've taken full advantage.
เนี่ย
So the ball rolling again at two nil. Pirlo.
อ๋อลูกนี้ได้อีกแล้วตัดบอล
Well, we're inside the final quarter of an hour now.
ด่วนๆ
Well, I'm not sure the keeper particularly wanted that, but danger averted for now.
โอ้คาร์ลอสเติมสูง จริง
Now Fabio Cannavaro. Pirlo. Now with Jairzinho. Ronaldo on the ball.
นี่เปิดแน่นอน อื ม เกือบได้เปิด
So following the deflection.
โอ้โห กระตุกสุดๆ
So to the keeper, Paolo Maldini.
ถึงไหม ถึงอยู่หนึ่งนาที
And just one minute of time added on for stoppages.
ได้ไหมครับหนึ่งนาที หนึ่งนาที มีคนไหมเนี่ย โอ้ หมดเวลา
Salah, and there it is, the full-time whistle here, and it's a victory.
ก่อน อ่ะเดี๋ยวไปดูเกมที่สองแล้วกันครับ
Derek, as always, the scene is set, two good teams, a great playing surface, and a vibrant atmosphere.
โอเคครับ เกม ที่สองครับมา ลุยกันต่อ โอ้โห เน็ต
It has all the ingredients for a really exciting game.
เน็ตมันแหลกจังวะ
Bellingham.
ให้
Now Mo Salah.
โมซาลาห์ครับอ่ะลูกนี้พลิกบอลมา
Mo Salah. The ball with Rodri.
ล้ำไหมเอ่ยไม่ล้ำก็
Must take the lead here.
ยิงไปสิอืมติดบล็อกหมดเลย แล้วใครเติมมาเมื่อกี้เบลลิงแฮมแน่นอน
Rodri.
โรดี้มาที่โมซาลาห์หมุนมาดี
Gullit has it.
หมุนมาอีกที
Opportunity here.
แล้วก็ชิปไป แล้วก็มง
Can he convert?
โอเค
And a goal to give them the lead. They have their reward.
ของตัวโมซาลาห์ถือว่าโอเคครับผม
Well, let's just see again how Salah delivered this cross into such a good area, and it's a comfortable finish in the end.
แล้วก็จ่าย ไปครับ ตรง ที่ว่างๆนี่ครับ เรียบร้อย
And back underway. one nil it is.
เคสโปอือหือลูกนี้ ได้ไหม
Roberto Carlos in position to intercept.
ฝากบอลหน่อย ฝากบอลหน่อย โอเคเยี่ยม ผมต้องเป็นกุลิตแล้วนะฮะ โอ้โห ไม่ถึง
Son. Taken away from Son.
นะฮะ
Donnarumma. Ruben Dias. Ronaldo on the ball. And Bellingham. Gullit has it. Composed and patient passing.
ไปแล้ว ลูกนี้ แทงมาแล้ว ลูกนี้ทะลุช่อง ถึงไหม ถึงควารัสไหม โอ้ ควารัสไม่ขึ้นเลย
Top class defending. So almost at half-time, and they are making good use of home advantage. Still a bit of work to do, though. Stuart, your thoughts on what you've seen?
Well, it's been a tight game so far, but they've just had that little bit more quality on the ball, particularly in midfield, where they've just started to take control.
ไปครับ
They'll be fairly happy going at half-time.
อ่ะเดี๋ยวไปดู ข้างหลังกันต่อดีกว่าครับ
Well, underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in the second half. Rodri. Ruud Gullit. Salah.
นะลูกนี้หลุดไปแล้ว
Likes to run with the ball at his feet.
ผมเปิดดูจังหวะนี้ ดิไม่ถึงนะโรนัลโด
This looks interesting.
Mbeumo. De Bruyne. Crespo has it.
เอสโปมาแล้ว โอ้โห คาร์ลอสได้อยู่
So a half an hour remaining. Gullit. Mo Salah.
ครับ โมซาร่าเปลี่ยนแกนนิดนึง
The switch of play now. Well, doesn't can he take the chance?
ลูกนี้ยิงไปเลย โอ้ โห
Didn't fool the keeper.
ควารัสเคเดียลูกนี้ เกือบได้ เกือบได้ มีคนมีกุลิตกับโรนัลโด โรนัลโด ไม่ขึ้นเลย
Well, not the best clearance. Maldini. Ruben Dias. Roberto Carlos.
ยึบ เอาได้เฉย
Possession one.
เอาลูกนี้ก็เปิดมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับผม
Ronaldo, and it's gone.
เรียบร้อย
So back underway with the lead standing at two nil.
ไปฮะ
Mbeumo. De Bruyne.
ลูเบนดิอาร์ต ลูกนี้ มา
Jude Bellingham.
โมซาร่าอยู่ไหน
Well, it comes down to the final five minutes.
โอ้ย ต้อง ไหลคืนแล้วล่ะ
Ruud Gullit.
โอ้เบาอย่างหวา
Granit Xhaka. Kevin De Bruyne.
ไม่ถึง
Mbeumo.
ชึบ เอาไม่ สไลด์อาจารย์เมื่อกี้
Crespo has it. And there it is, the final whistle, and the fans will be leaving the stadium with smiles on their faces.
โอเค อ่ะ คร่าวๆประมาณนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูสรุป การเล่นกันอีกทีหนึ่งฮะ โอเคครับ ในส่วนของโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับ คงจะต้องบอกว่าก็มี speed ที่ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าใครที่เคยใช้โมซาร่าแล้วก็จะรู้ว่าเออโมซาร่าเป็นเป็นสไตล์นี้นะครับ ก็คือขาเขาจะไม่ไม่ยาวมากนะครับ เวลาที่ตอกส้นตอกส้นอะไรพวกเนี้ยมันจะไม่ไม่มีลูกบักอ่าเหมือนกับคนอื่น ไม่มีลูกบักเหมือนอีซงอีซักอะไรพวกนี้ครับ คือหมายถึงว่าอ่าก้าวช่วงก้าวของเขาเนี่ยมันจะไม่ยาวมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ทำให้หลุดมากเท่าไหร่นะ แต่ว่าในเรื่องของ speed ของเขาเนี่ยมันค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ มีเลี้ยงลงเลี้ยงเร็วนะครับ แล้วก็การเปิดบงเปิดบอลเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ จะเห็นว่า สอง เกมที่ผ่านมาเนี่ยโมซาร่าเปิดโหม่งได้ สอง ลูกเลยนะครับ เป็นสอง assist ของโมซาร่าเลยนี่ครับ ในในส่วนของการลากไปยิงอาจจะด้วยจังหวะในของเกมมันไม่เอื้ออำนวยนะครับ ดังนั้นก็อาจจะอาจจะไม่เห็นจุดนี้นะครับ แต่ถามว่าถ้าที่เคยใช้โมซาร่ามาเป็นไงบ้าง ถือว่าถ้าลากไปยิงก็ถือว่าโอเคนะครับ มีความคล่องที่ดีครับ มีความพลิ้วที่ดี ดังนั้นเนี่ยการลากตัดเข้าไปยิงเนี่ยมันไม่มีปัญหาแล้วนะครับ ร่างนี้ก็เป็นร่าง top สุดของโมซาร่าแล้วนี่ครับสำหรับใครที่เคยใช้โมซาร่ามาก่อนนะครับพี่ว่าร่างนี้คือร่างที่ดีที่สุดแล้วนี่ครับนะ แล้วก็แต่ราคาอาจจะแพงอยู่นิดนึงนะ ประมาณสักสองร้อยกว่าล้านประมาณนี้ครับผมเนาะแต่ก็แลกมาด้วย โอ วี อาร์ ที่สูงนั่นเองครับ มาประมาณนี้ครับอ่ะถ้ายังไงก็ถ้าใครสนใจก็สามารถซื้อได้ในตลาดนี่ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่พี่นะครับ สวัสดีครับ